สวัสดีครับที่ร้านช่างเก่งทัพหลวงนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตผลงานนะครับ เป็นงานเลี่ยมพญาเต่าเรือนนะครับ วิบวับหนึ่ง นี่ลายห่วงครับ แล้วก็ลายด้านข้างนะครับ มีลายข้างด้วยเห็นไหมครับด้านๆนะครับ ไม่เงาเท่าไหร่ลายข้างนะครับ ก็ช่วงหลังๆมานี่ก็เน้นสไตล์งานสไตล์วินเทจเลยนะ เอาจริงๆนะครับ ก็คือแต่ผมมันไม่ชอบพ่นสีทองนะ ส่วนตัวเลยไม่ได้ว่าใครนะครับจะโกรธกัน <laughs> สีทองพ่นๆหรือว่าสีเงินพ่นๆเนี่ยมันเหมือนเราไปทำล้อเลียน งานทองอะไรผมก็ไม่ชอบผมจะชอบ ออกแนวสไตล์วินเทจอย่างนี้เลยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของตัวเองนิดนึงนะ นะครับ ถ้าลูกค้าได้ชื่นชอบนะครับ ค่าเลี่ยมก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ งานสไตล์นี้เดี๋ยวมีงานดำด้านเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูทำมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้โฆษณาเท่าไหร่นะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ งานสไตล์วินเทจนะครับ มีหลายข้างนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ แกะลายทั้งหูด้วยนะครับก็สนอกสนใจก็ติดต่อมาได้ใน Facebook เก่งทัพหลวงนะครับ แอดเฟซมาได้เลยว่าทักมาข้อความได้เลยนะครับสนอกสนใจก็นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วก็ไม่ได้มาเข้ามาดูนานแล้วครับ ใน YouTube เลยนะ เป็นปีๆแล้ว ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ